ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของแม่ไม่ออกนามนะคะงวดที่ผ่านมาแนวทางของเพิ่นเป็นแบบนี้นะคะ เพิ่นให้ความฝัน 38 นะคะ เลขออก 63 นะคะ เลขล่างแม่นๆของเพิ่นมี 8 มี 2 มี 3 นะคะเพิ่นจับให้แค่ 82 83 เลขออก 23 พี่น้องนะคะ เลขมันมาถูกแต่ว่าเพิ่นจับคู่บ่ถูกนะคะ เลขล่างแม่นๆนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ งวดนี้แม่ไม่ออกนามให้มาแล้วนะคะ เลขล่างแม่นๆแล้วก็เลขความฝันนะคะ ฝันว่ารถหายนะคะ เลขสูตรกับเลขฝันตรงกันนะคะ เราเพิ่นก็ไปซื้อไว้นะคะ ซื้อไว้หางเดียวนะคะแล้วก็ฝันว่าได้กอกเขาไปกอกเขาเป็นร้อยสอบนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่ไม่ออกนามงวดวันที่1 เมษายน 2568 นะคะ แม่หวัดดีค่ะ
จ้า
แม่เป็นยังไงคะแม่โชคดีบ่
อันโชคดีอยู่ฟังค่อยสิว่าให้เจ้าฟังเจ้าจะเฝ้าอัดคลิปข่อยเด้อเพราะยันคนด่าข่อยเบิดบ้าน
บ่มีคนด่าตั้งกล้องแล้วมีแต่คนอยากได้เลขล่างแม่นๆของแม่แม่จับ
อัน ละ
บ่ถือซื่อๆมันมี8มี 2 มี 3ฮะ
อันบางกี้นี่ก็เป็นบนเด้อ มีตัวหนึงบ่บอกหันเห็นในมืออันที่เพิ่นมาลูบหลังนะเห็นในมือน่ะยืนหัวอีแม่โป้มือน่ะเห็น6 3 6ตัวน้อยๆค่อยของบ่เว้ามันสิหลายตัว
แน่แม่บ่บอก เลขหาง
ค่อยได้ก็บ่ทอดเสียดอกค่อยซื้อหลายค่อยซื้อวันหลาย งวดนี้ฝันจะตองงวดอีกแล้วค่อยบ่อยากเว้ายังคนด่าค่อย
ค่ะ บ่มีคนด่ามีแต่คนบอกให้ตาม เพราะว่าเลขแม่บ่หลายโตมีแค่หางเดียวแล้วก็เลขล่างแม่นๆน่ะมันแค่82 83แม่บ่ได้จับ23ใส่กันซื่อๆคันจับใส่มันก็เข้าได้เลขล่างแม่นๆน่ะ
ละ บัดทนี้ เออบัดทนี้เด้อเลขอันนี้หั่น ค่อยฝันว่าค่อยนี่ขี่รถค่อยนี่ไปหาหมู่รถไปทอดตะปาตะดง ค่อยละจอดรถไว้จอดรถได้ไปซอกหาทางก่อนว่าซั่นจังสิมาเอารถบัดนี้ซอกหารถบ่เห็นรถแล้วหลงรถแล้วหลงทางหลงป่า
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้รถมาพ่ออาว่าซั่นอาหันรถว่าค่อยเป็นอาเจ้าเด้อว่าซั่นแต่ว่าเพิ่นตายจะโดนแล้วแหละเพิ่นอยู่ประเทศลาวพุ่น
ค่ะ
เขาเจ้าอันเป็นคนรวยอยู่เด้เพิ่นได้ผัวนักบินเพิ่นเลยบ่ได้ย้ายมากลับมาประเทศไทยเพิ่นละตายอยู่พุ่น
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นละว่าค่อยเป็นอาเจ้าเด้อเป็นแม่เจ้าเด้อปะค่อยสิพาเจ้าไปเอารถแล้วซั่นทินนี่มันเป็นทินของข่อยเพิ่นละว่าจังซี่
ค่ะ
เพิ่นละพาค่อยย่างไปเอารถบัดนี้ไปพ้อรถค่อยดีใจยาวคนละหูเมือเลขรถค่อย1163ฟันที่ตรงกันคือ16 61เลยอยู่ในหั่น อยู่ในรถหั่น
ฝันงวด
ตรงกันกับเลขวิน
โอ้ยงวดนี้1163ฝันงวดนี้แม่นบ่ค่ะ
แมน1163เลขรถ แต่ว่าถือแน่นอนความคือว่ามาเก่งเบิ่งเลขแบบนี้มันละมี
11 63
เลขหัน5601
เลขรถ
เลขวินบัดนี้5601 ไปธกสกัน
เลขวินมีห้า
ปล่อยเลยเด้ ข้าเจ้าขอปล่อยที่ข้าเจ้าเลยได้บ่ด่าค่อยบ่ว่าซั่น
มีหก มีศูนย์
คันบ่ด่ากับเว้าต่อไปวะ
มีห้ามีหกมีศูนย์มีหนึ่งบ่แม่
จ้า
แล้วแม่จับคู่ให้ตัวใดเลขล่างเลขล่างเลขจับคู่
1661นี่แล้วเพราะว่างวดนี้มันสิมี15161นี่แม่เลขแม่ อยู่ในรถหันมันบ่มี5มันมีตั้งแต่61หัน1163
ค่ะ
เดี๋ยวเบื้องหน้าหันก็เป็นหน้าอาผู้ว่าที่พาไปเอาหันก็ดีใจยาวเลยก็เห็นรถเจ้าของว่าซั่น
16มีตัวใดแน่ก็แม่เลขล่าง16
เลขล่างหันมี5601แต่ว่างวดนี้หันมันสิมีจังซี่เลขเก่งหันเนาะ
ค่ะ
เลขเก่งมันสิมาตรงเลขวินมันสิมี415161 456นี่มาตัวหนึ่งเป็นหลักสิบ เมื่อกี้นี่มันก็เป็นเด้เลขหันมี3หันมี63 73 83มันมาตรงกับเลขวินคือ83นี่แล้วพอค่อยจังมาคักแล้วมันก็ฝันเห็นพร้อมนี่แล้ว
41 41 51 61มันบ่ค่ะ
แมน5161แต่ว่าเน้นๆก็6นี่แล้วตัวเดียวคู่เดียว6116เลย
อ๋อเน้น1661
แมนเอาเท่านั้น ถือก็ถือไว้ไปเลยบ่ถือก็บ่ถือโอ้จะแม่นฟ้าเจ้าเสียเงินพาหมู่เสียเงินพี่น้องเอ้ย
เลขฟันเด้แม่เลขฟันนี่ตีได้111
ตีได้1661เท่านั้นพอ
11กับ63บ่เอาบ่ค่ะ
มันอยากเอาก็เอาตัวมันเป็นได้อยู่ได้63ก็ดี
อืม
แต่ว่าเอาตัวเดียวแล้วค่อย1661แล้วไปซื้อลอตเตอรี่มาไว้แล้วฝันได้ขายเข้าเป็นร้อยกระสอบว่าซะ
อ๋อซื้อ 1661มาไว้แล้ว
ฝันที่สั่งเข้าตั้งร้อยกระสอบบ่แล้วไงดอกโมมาเอิ้นไปกินอีหยังละไปกินข้าวเที่ยงกันโอ๊ยบ่ได้ไปเด้อสั่งข้าวหลายว่าซั่นที่สั่งเป็นร้อยสอบว่าซั่น
อืม เลขตัวที่ตรงกันเลขล่างแม่นๆกับเลขฝันตรงกันมันก็มีแค่616 6116
แม่นเท่านั้น
แล้วแม่ซื้อไว้ฝันว่าไปกรอก
ฝันว่าที่สั่งข้าวขายวันฝากคนที่มาซื้อข้าวที่สั่งข้าวขายเป็นร้อยกระสอบบ่แล้วง่ายดอกว่าซั่นหมู่มาเอิ้นไปกินข้าวคืนที่สองบัดนี้ ซื้อลอตเตอรี่มาไว้แล้วออกไปนอกไปซื้อลอตเตอรี่มาไว้เลย
ซื้อไว้มีแต่1661บ่แม่
แม่น
ตัวอื่นบ่ซื้อเลย
ซื้อไว้ 16ตัวเดียวค่อยบ่มีมันบ่มี61เขาเอาเบิดแล้ว51เขาก็เอาเบิดแล้ว
อ๋อซื้อได้แต่16
แม่นอันไทบ้านค่อยหั่นโอ้ยกวดเอาลอตเตอรี่เบิด
อืม
ไปตลาดแรงตลาดนัด อาหารยามมื้อแลงไปเบิ่งรถคนเอาเบิดแล้วก็เหลือแต่เท่านั้นก็เลยหยิบเท่านั้นแหละมา
อืมซื้อไว้16ตัวเดียว
บัดนี้หมู่ มาเอาเลขไปนำนี่เขาก็ว่าเขาฝันได้ลูกน้อยเด้
ค่ะ
ได้ลูกน้อยมันสิบ่ถือแล้วบ่เฮ้ยปะ
เอางวดนี้ซื้อไว้16ตัวเดียว
แม่น
บ่ได้กลับโตกลับก็บ่ได้แม่นบ่แม่
บ่มีแต่สิไปซื้อใต้ดินแล้วบ่แม่นครึ่งนึงแล้วบ่หรือแนวใดบ่
อืม อ๋อเลขตัวนี้บ่น่าจะดังเด้อแม่
6151เขาเอาเบิดแล้วบ่มี
อืม
เลขไม่ใหญ่กายเห็นนี่บ้านเลขที่อหย่างเพิ่นละด้า515 หยังเขาเจ้าเว้ากัน
อ๋อ อืมอืม
9229
บ่แต่ว่าเลขเพิ่นบ่มีนะ61น่ะ
เขาเจ้าเอาเบิดนะเขาเจ้าก็เก่งได้คือกันเขาเจ้าก็เก่งเป็น
แม่แม่แม่งวดนี้ งวดนี้บ่ฝันเห็นยาบ่ค่ะ
ฝันเห็นละเด้อันที่ว่าอาเด้ กับผู้เดียวกันเด้ที่ว่าเป็นอาเป็นย่าอยู่นี่ก็ดี
อ๋อ อ๋อ อ๋อแล้วแต่เพิ่นสิมาเป็นหนาผู้ใดแม่นบ่ค่ะแม่
เดี๋ยวมันก็เป็นหน้าคนนมๆอยู่นี่แหละอายุประมาณ30 ปีนี่แหละเพิ่นว่าเพิ่นเป็นอาเด้อเป็นแม่เจ้าเด้อเพิ่นว่าว่าแต่ฝันอยู่ในสวนนี่หั่นโอเคเลย
อื ม อืม
อันฝันว่าเพิ่นมาลูบหลังนี่ลูบหลังงวดที่แล้วมานี่
จ้า
อันมือนี่คือมือตะขาบบ่เพิ่นว่าโว้ยแม่นคักว่าซั่นของแท้เลยตัวนี้
จ้า
เพิ่นละเดียวหลังขึ้นไปเดียวเห็นอยู่ในมือนี่83อยู่กลางฝ่ามือแดงจึ้งครึ่งอยู่หัวแม่มือนี่36ตัวน้อยๆดำๆก็ซื้อไว้นี่หน่อยหั่นตัว
อืม อืมแต่ว่าแม่บ่ได้บอกบ่ได้บอกลงซองเนาะ36บอกแต่
จะถือจำนั่นแหละ บ่บอกเลยยันมันหลายค่อยบ่บอกบ่เว้าเลย
8338 ย้านเลขหลายตัว
บัดนี้พากันมาบูชามื้อวันศีล15ค่ำที่ผ่านมาหั่นก็ขอก็ได้736อยู่
อืม
เด็กที่เขาซื้อเทียนซื้อธูปมาให้หั่นเขาก็เบิ่งเอาเขาก็ถืออยู่เขามากรีดยาง งวดนี้เขาว่าซื้อธูปอีกเด้อเด้อแม่ใหญ่เขาว่า
สรุปว่าแม่ซื้อไว้ 16 หางเดียว ค่ะ ขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางวันนี้ให้
จ้า
FC โชคดีแนวทางของแม่นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าจ้ารวยๆจ้าจ้า
ค่ะพอแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่ไม่ออกนามนะคะ เลขเพิ่นอยู่ในนี้มันจะตรงกัน1661นะคะ เลขล่างแม่นๆที่เพิ่นสูตรคำนวณของเพิ่นก็มี5มี6มี0มี1นะคะ เพิ่นจับวินออกมามี1มี5 1 4 1 6 1แล้วโตเพิ่นเน้น1661นะคะ เลขรถฝันว่ารถหายไปตามรถมาได้ก็คือ1163นะคะ ตัดให้แล้ว11 1663แต่ว่าส่วนโตแม่แล้วว่าแล้วมัก16หางเดียวนะคะ ไปซื้อสลากกินแบ่งไว้16ฝันว่าได้กอกเขานะคะกอกเขาจะไปขายเป็นร้อยสอบนะคะ ก็คือ16นะคะ หา61บ่ได้ได้แต่16นะคะสลากกินแบ่งของเพิ่นนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC พิจารณานะคะเพิ่นบอกว่าถ้าเลขฝันกับเลขสูตรคำนวณตรงกันนี่ มันจะใช่นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่มีซ้ำนี่นะคะ แนวทางของแม่ไม่ออกนามนะคะ เพิ่นเน้น1661นะคะ สังเกตดีๆนะคะ เลขจะตรงกันที่1661นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC สวัสดีแนวทางของแม่ไม่ออกนามนะคะ